สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าต่ออนาคตบ่ว่าผมสิเป็นครูหรือว่าสิอยู่นี่จั่งใดผมก็คิดว่าก็คือสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเราไปคือเก่านั่นล่ะครับ
อืม
เพราะว่าเกิดมาก็เลี้ยงเนาะครับ
อืม
แต่ว่าอาจสิเลี้ยงแบบเลี้ยงหลายเลี้ยงน้อย
ครับ
คลุกคลีหลายคลุกคลีน้อยก็แล้วแต่บริบทนั่นล่ะครับ
ครับ อืม แล้วแต่โอกาสเนาะ
เนาะครับ แม่นอยู่ครับแต่ว่าบ่ถิ้มนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านเราเนาะครับ
อ่าเราก็บ่รู้ อือฮึ บ่ถิ้มแน่นอน
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ ช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆ ฝากพี่ตอนน้อง สื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสาน บ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งงัวงามๆนะครับ แล้วก็มีควายสวยๆนะครับ สายพันธุ์ดีๆ ฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้บ่าวจูนได้มาอยู่ที่อ่าบ้านโคกพระ ตำบลนาป่าแซงเนาะน้องเด่น
แม่นครับ
ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญอยู่กับน้องเด่น สวัสดีครับน้องเด่น
อ้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าน้องเด่นนะครับ นี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับ
แม่นครับ <chuckles>
บ่าวจูนเคยมามาฟาร์มนี่เมื่อปีกว่าๆเนาะ
แม่นครับเกือบสองปี
ปีที่แล้ว เกือบสองปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ ตอนนั้นยังเป็นผู้บ่าวจำหน่อยอยู่
แม่นครับ แบบว่าเรียนจบมาใหม่ใหม่เนาะครับ <chuckles>
ครับตอนนี้ก็เป็นผู้บ่าวแพ้วแล้ว รูปหล่อพร้อมนะครับ น้องเด่นเรียนจบหยังครับเนี่ย
ผมเรียนครูครับอ่า
เรียนครู
เรียนสาขาฟิสิกส์นั่นล่ะครับ
ครับอืมครูฟิสิกส์
บ้านเราเอิ้น แม่นครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ว่างหั้นก็พึ่งไปสอบมาครับ <chuckles>
ครับ สอบมา ตอนนี้รอรอเอิ้นฮอด
แม่นครับ
รอเอิ้นฮอด รุ่นกว่ารุ่นกว่าซื้อหวยเนาะ
แม่นครับ สอบแล้วก็ยังต้องมาลุ้นอีกครับ
<laughs> สอบขึ้นชื่อเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าสิฮอดเฮามื้อใด
ครับ
นะครับ โอ้ยจั่งใดก็ให้โชคดีนะครับ ให้มันหมาน ซึ่งเป็นอีกความฝันหนึ่งของเฮาเนาะ
ครับผม
อีกความฝันหนึ่งของเฮาแต่ว่าการเลี้ยงงัวนี่ คืออยู่กับเฮามาแต่น้อย
แม่นครับ แต่เกิดมาก็เลี้ยงวัวเลยครับ
อืม
พ่อก็พา เพิ่นก็พาเลี้ยงมาแต่น้อยครับ เพิ่นสิเป็นนายฮ้อยเนาะครับ
เพิ่นเป็นนายฮ้อยสมัยเก่า
ครับ
นะครับ เพิ่นก็มาเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามยุคตามสมัยเนาะ
ครับ
วิธีการเลี้ยงมื้อนี้เป็นแบบใดงัวควายเพิ่นคืองามแท้ในคอก เดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอ่าตอนนี้น้องเด่นคือ รอรอบรรจุ
ครับผม
รอเอิ้นครูสพฐบ่
ครับ
ครูสพฐนะครับ
ระหว่างนี้ก็อยู่นำงัวนำควายเราไปนี่ล่ะครับ <chuckles>
โอ้ <laughs> อ่าช่วงเวลาว่างนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์บ่ง่ายๆซะพี่น้องอ่าครั้งที่แล้วที่บ่าวจูนมาคอกนี้ทันได้มีเนาะ
แม่นครับเพิ่งมาเฮ็ดใหม่ปีนี้ล่ะครับ
คอกนี้ทันมี อ๋อเพิ่งเฮ็ดขึ้นใหม่
ครับ
นั่นหมายความว่าการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มันตอบโจทย์สำหรับเราแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
คือจั่งคอกนี่เราก็ต่อยอดจากกำไรที่เราขายงัวขายควายสะสมมาเล็กน้อยครับ มา
ครับ
สร้าง
อืมสะสมมาเรื่อยๆ
แม่นครับ
แล้วก็เพิ่มจำนวนงัวควายขึ้นมาอีก
แม่นครับ
นะครับอ่าอยู่นี่มีเป็นบราห์มันลูกผสมเนาะ
แม่นครับ
งามๆเลยพี่น้องแล้วก็มีควายสายพันธุ์พัฒนานะครับที่บ่าวจูนเคยมาก็มีแค่แม่เดียวเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นครับ แต่กี้มีแม่ใหญ่แม่หนึ่งครับ
เริ่มต้นแม่ ครับก็ขายไปแล้ว
แม่ เอ่อ แม่มันบ่ทันขายครับ ขายแต่ลูกมันน่ะครับ
อ๋อขายแต่ลูกอ่าตอนนี้ก็คือกลายเป็นควายสี่ห้าตัวแล้ว
แม่นครับ <chuckles>
โอ้ยแนวทางการต่อยอดครับอ่าสมัยเก่านี่เราเลี้ยงลูกลูกบราห์มันอยู่บ่น้องเด่น
ก็เลี้ยง แต่กี้อะเป็นเลี้ยงเป็นอินโดบราซิลครับ แบบหูยาวเนาะแต่เค้าแต่เดิมอีหลี
ครับ อืม ครับ
เราก็เปลี่ยนมาเรื่อยเรื่อยตาม อ่า ตลาดเพิ่นซื้อขายกันเนาะครับเนาะ
ครับ
คุมื้อนี้เพิ่นก็นิยม
ครับ
อ่า บราห์มันหรือว่าลูกกระทบผสม
อืม
จั่งซี้ล่ะครับ
ครับอ่าคือจั่งบราห์มันเราตอนนี้ที่ยืนเรียงกันอยู่สามแม่นี่ก็คือบราห์มันลูกผสม เอฟ หนึ่งทั้งนั้นเลย
แม่นครับ
แต่ว่าทันได้จด เอฟ แม่นบ่
แม่นครับ เพราะว่า อั่น อยู่นี่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ ไอ้ ความสำคัญกับเฮ็ดปานใดดอกครับ
ครับเออ
เลี้ยงตามมักก็ว่าก็สมไปเรื่อยนะครับ
อืมบอกง่ายซะว่าถ้าตัวใดงามก็คือซื้อมาเลี้ยง
แม่นครับเอาตามความชอบเลยครับ
อ่าผสมพอ ผสมพอตามความมักของเจ้าของ
แม่นครับ
พี่น้องท่านใดสนใจให้มาซื้อมาแบ่งปันก็ขายให้
แม่นครับ <chuckles>
ขายให้นะครับเนาะอ่าอย่างเช่นตัวข้างหน้านี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ยรู้บ่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ที่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นลูก ซี วาย ครับ ครับกับแม่เพิ่น
ก็งัวสาวผสมแล้ว
แม่นครับ ผสมแล้วครับ
อืมผสมแล้ว
แม่สาว
อืมแม่สาว
ท้องแล้วครับ ตรวจท้องเรียบร้อย
โอ้ประกันท้องแล้ว
แม่นครับ
ท้องจักเดือนครับเนี่ย
ท้องได้จักเดือนล่ะพ่อ อืม ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับประมาณหกเจ็ดเดือน
อืม หกเจ็ดเดือน
เพราะว่า
ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับเนาะอ่าแนวทางการเลี้ยงงัวของเรานี่อ่าตอนนี้คือเรามีแม่พันธุ์โตแบบยืนคอกตั้งแต่สมัยเก่าๆเนาะ
ครับ ครับ
ปีกว่าๆหนึ่งหนึ่งโต
แม่นครับ
ซึ่งก็คลอดลูกอยู่นี่แล้วสองถึงสามโตแล้ว
แม่นครับ ลูกเพิ่นก็ขายไปแหน่ได้กำไรแหน่จักหน่อยครับ
<laughs> โอ้บ่น้อยเดะฟังจากราคาได้ยินข่าวมา
พอได้ซื้อ <chuckles>
<laughs> ลูกงามแรงนะครับบ่าวจูนตอนนั้นมาคือลูกเพิ่นประมาณสามเดือนเนาะ
ครับ แม่นครับ
ลูกซี วาย
ครับ
ลูก ซี วาย ขายออกไปแล้วพี่น้องอ่าเลขเป็นเลขหกหลักเนาะ
ครับ
หกหลักโอ้ถือว่าเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์งัวดีนะครับเนาะมาที่นี่คอกนี่เฮาเฮ็ดจักจักห้องครับคอกเนี่ย
คอกนี้สิมีอยู่เจ็ดห้องครับ
เจ็ดห้อง
ถ้ารวมกับคอกเก่าเพิ่นคอกใหญ่ก็เป็นแปดครับ
ครับแปดห้องซึ่งก็ใช้เป็นปูนผสมใหม่เนาะ
ครับ
อ่าเป็นร่างปูนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ก่อเองบ่นี่ หรือจ้างช่างอยู่บ่
อ่าจ้างช่างเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าไม้นี่ก็เอาอยู่ทางโคกนี่ล่ะครับ ก็หาเก็บให้เพิ่นมาเลื่อยให้เนาะครับ
อ๋อ
มาสร้างเป็นคอกเองเพื่อลดต้นทุนเรานั่นล่ะครับ
ครับ ใช้งบประมาณจักบาทครับคอกนี่ โดยประมาณ
แสนกว่าบาทนี่ล่ะครับ
แสนกว่าบาทเนาะ
ครับ
อืม
ก็สิมีค่าช่างเพิ่น ค่าเลื่อย ค่าปูนนี่ล่ะครับ หลักหลัก
อ๋อ ค่าพี่ค่าน้องมาซอยงาน
แม่นครับ
ซึ่งไม้ก็เป็นเสาไม้จิกกับไม้แดงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
ก็เอาเสาดีแหน่จักหน่อยครับ <laughs> มันจั่งสิได้ทนครับ
เอาเสาดีๆแหน่นะครับ ไม้ ไม้จิกก็ผ่าสี่พู้นเด้อ <laughs> แม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
ก็แสดงว่าต้นใหญ่เติบนะครับ เพิ่นบ่อึดไม้พี่น้องทางนี้ คอก คอก อ่า คอกที่ดีคือคอกที่เอางัวอยู่เนาะ
แม่นครับ
คอกที่เอางัวอยู่บ่จำเป็นต้องหรูหรา แต่ว่างัวแบบงามเลยพี่น้อง
ครับ
ตัวแรกนั่นเพิ่นท้องแล้วบ่ครับ ตัวแรกที่ยืนอยู่นั่น
ตัวแรกนี่เพิ่งผสมไปครับเคเอฟสามหนึ่ง
อ่าเพิ่งผสม
ครับบ่ทันได้ตรวจท้องครับ
อ๋อ
บ่รู้ว่าเพิ่นผ่านหรือบ่นะครับ ก็ต้องท่าเวลาจักหน่อย
อ๋อ ท่าเวลาจักหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า แบบนี้เปิดประมาณจักบาทถ้าเปิดราคา
แม่นี่บ่ครับ
อืม
ฮ้องไว้ประมาณสองกว่ากว่านี่ล่ะครับ
สองกว่าๆ
อั่นต่อได้เนาะ
ต่อได้
<laughs> ก็เว้าเผื่อไว้แหน่จักหน่อยเนาะครับ
<laughs> ครับ อ่า เป็นบราห์มันลูกผสมแบบสูงใหญ่เลย
แม่นครับ
ครับ โอ้ พี่น้อง
สูงแรงครับ
สูงแฮงแม่นี่นะครับ ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรก โอ้ ลำโตยาวครับพี่น้อง สูงใหญ่ท้ายสูงถึงร้อยห้าสิบห้าบ่คิดว่า
ผมว่าสิปานนั้นล่ะครับ
ถึง ปานนั้นเนาะ ประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับแข้งขา
สิส่ำผมพู้นล่ะผมว่า เทิง เทิงไหล่เพิ่น
<laughs> เอ่อ ตะหนอกงามครับพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่จนล้มเนาะ
ครับ
ตะหนอกใหญ่จนล้มหลังเที่ยงทีดีครับ แข้งขา แข้งขาหน้าขาดำ โบดเต็มพิกัดเลย
ครับผม
แดงจนกำครับ พ่วงหางยาวเกือบฮอดพื้นเลยสำหรับแม่นี่ อู้ ใช้ได้เลยพี่น้อง เป็นบราห์มันลูกผสมอีก อีก อีกแม่หนึ่งเนาะ อ่าเพิ่นเคยเป็นลำปีบ่
ครับผม ตัวนี้เป็นอยู่ครับ
เป็นเป็นแต่ว่าเซาดีแล้ว หายดีแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ สุดยอดพี่น้องแม่นี่ โบดเต็มพิกัดเลย
ครับผม
นะครับ โบดเต็มพิกัดเลยนะครับ อ่า งัวควายตอนนี้ประมาณสิบโตเนาะ
ครับ
ถึง ถึงบ่ฮึ สิบกว่าโตเนาะ
ครับผม
อ่า อาหารการกินเราเป็นแบบใดแหน่ครับตอนนี้
ก็สิหลักหลักเลยก็สิปลูกหญ้าไว้มีหญ้าครับ แล้วก็ฟางครับในโกดังที่เอาไว้
อืม
แล้วก็เพิ่นก็สิมีอาหารเสริมเป็นอาหารน่ะครับ
อ๋อครับ เป็นอาหารข้น
ครับ
อ่า แม่นบ่
แม่นครับแล้วก็เป็นอาหาร แม่นครับ เป็นอาหารข้น
เป็นอาหารข้น อ่าฟางนี่เราเอาไว้หลายบ่ครับปีนี้
ครับผม โอ้ เอาไว้เต็ม เต็มโรงเลยครับ ประมาณสามร้อยก้อนพู้นล่ะครับสามร้อยกว่าก้อน
อืม ประมาณสามร้อยก้อน อื
ครับ
ม ให้เบิดมื้อเลยแม่นบ่
แม่นครับ ฟางให้ตลอด แต่ว่าอาหารหญ้านี่สิเป็นเช้าเย็นครับ
อืม
เป็นหญ้า แล้วก็ยามมื้อแลงเราจั่งเกลี่ยหัวอาหารมันนะครับ เพราะว่าคันสมมุติเราเกลี่ยอาหารแต่เช้านี่เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากกินหญ้ากินเฟียงปานใดนะครับ
ครับ อืม เอาไว้ยามมื้อแลงมื้อเดียว
ครับ
โตละประมาณจักกิโลครับตัวหนึ่ง
อืม ประมาณสองโลครับ
ประมาณสองโลเนาะ
แม่นครับ
ตัวหนึ่ง
แม่นครับต่อตัว
ต่อตัว นะครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องอ่าแม่นี่เพิ่นประกันท้องห้าหกเดือนแล้วท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าถึงบ่แม่เนี่ย
ถึงครับ
ถึงเนาะ
ครับผม
ถึงร้อยสี่สิบห้าพี่น้องประกันท้องเรียบร้อยราคาสิเปิดถึงตัวแรกบ่
ตัวนี้ก็สิบ่ถึงปานตัวแรกดอกครับ ก็สิประมาณอยู่สิบห้านี่ล่ะครับ
<laughs> เออสิบ
บ่แพงแต่ว่า
สิบกว่า
ประกันท้อง
ประกันท้องแล้วเป็นบราห์มันลูกผสมคือกัน
แม่นครับ สมเค
โอ้ย
เอฟ ครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเออห้างนี่กว้างเท่าไหร่ครับนี่ความกว้างของห้างนี่ถึงเมตรบ่ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ประมาณเมตรหนึ่งครับพี่น้องเป็นห้างเฮ็ดแบบแบบใหญ่เลยพี่น้องใส่เฟืองได้บักหลายใส่หญ้าแบบบ่ต้องย้านเลยเนาะ
แม่นครับ
เออบ่ต้องย้านมันเหี่ยวมาข้างนอกเลย
เกลี่ยอาหารเพิ่นก็เขี่ยเขี่ยเฟียงออกจักหน่อยก็เทลงเลยครับ
นะครับ อืมเลี้ยงแบบพื้นๆเลย
ครับผม
<laughs> อ่าเฮาได้มาเกียซอยพอบ่เนี่ย
มาอยู่ครับ มาเกี่ยวหญ้ายามมื้อแลง
อ๋ออันยามมื้อเช้า
บางเทื่อพ่อเพิ่นบ่ว่าง แต่ว่าเพิ่นก็อยู่หลักหลักนั่นล่ะครับ
ครับก็คือตัวนี้เป็นคอกของพ่อ
ครับผม
ว่าง่ายซะแต่ว่างัวขายได้เงินเฮา
แม่นครับ <laughs> แบ่งกันครับ เพิ่นก็แบ่งใช้อยู่จักเล็กจักน้อยล่ะครับ
<laughs> แบ่งกัน <laughs> โอ้ยสุดยอดนะครับอ่าแนวทางการเลี้ยงงัวของเฮานี่เฮาคิดว่าอนาคตข้างหน้าเฮาสิไปลักษณะแบบใดครับเนี่ย
คือสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าต่ออนาคตบ่ว่าผมสิเป็นครูหรือว่าสิอยู่นี่จั่งใดผมก็คิดว่าก็คือสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเราไปคือเก่านั่นล่ะครับ
อืม
เพราะว่าเกิดมาก็เลี้ยงเนาะครับ
อืม
แต่ว่าอาจสิเลี้ยงแบบเลี้ยงหลายเลี้ยงน้อย
ครับ
คลุกคลีหลายคลุกคลีน้อยก็แล้วแต่บริบทนั่นล่ะครับ
ครับอืมแล้วแต่โอกาสเนาะ
เนาะครับ แม่นอยู่ครับแต่ว่าบ่ถิ้มนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านเราเนาะครับ
อ่าเฮาก็บ่รู้ อืม บ่ถิ้มแน่นอน
ครับผม
เป็นคล้ายๆกับว่าคุมื้อสำหรับเฮาแล้วนี่อาชีพเลี้ยงงัวนี่เป็นอาชีพหลักเลยบ่ครับตอนนี้รายได้หลักเลยบ่
ก็ ก็บ่เชิงนะครับ เพราะว่าหลัก คันหลักอีหลีก็น่าสิเป็นเฮ็ดนาครับ แต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้
อืม
แต่ผมว่ารายได้มันสิ มันสิหลายกว่า อั่น อาชีพหลักอยู่ผมว่า <laughs> ถ้าผมลองไล่ไล่เบิ่งเด้อครับ
<laughs> อะ เอ
คัน
อ
คือจั่งปีนี้จั่งซี้นะครับ
คือจั่งปีนี้ติ
ครับ
ราคาข้าวก็บ่ได้ดั่งใจเราเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ดั่งใจเรานะครับแต่ว่าราคางัวราคาควายนี่เกินสิบรรยายเลย
แม่นอยู่ครับ ยามขายก็ม่วนครับ
<laughs> อืมยามขายก็ม่วน
ครับ
แม่นแล้วเพิ่นนับเงินหลายเนาะ <laughs> โอ้สุดยอดครับพี่น้องอ่าอย่างแม่นี่นะครับก็เป็นลูกสาวของ
<laughs>
เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ครับผม
เป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง หนาลึกปึกเลยท้องแล้ว
แม่นครับ ท้องแล้วครับ
ท้องกับพ่อใด
ประกันท้องเลยครับ
บางหันใบบางหันอิหยังวินเชสเตอร์บ่ฮึ
ครับ วินเชสเตอร์ครับ
วินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าทับเก้าเนาะ
แม่นครับ
เออ
หนาคือกันครับ ใส่ความหนาเข้าไปอีกครับ
ใส่หนาเข้าไปอีกเป็นแม่ที่ท้ายใหญ่ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบ สี่สิบกว่าๆเนาะ
ครับผม
โบเต็มพิกัดเลยครับพี่น้องสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ใส่ได้เลยนะครับแข้งขาใหญ่นะครับตะหนอกงามตะหนอกงามสองถึงบ่แม่เนี่ยราคา
ครับผม เพราะ ฮ้วย เพิ่นมาให้หลักสามแล้วเดะครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าหั้นนี่ว่า
แม่นครับ อยากได้ไปทางสี่พู้นล่ะครับ
ง่วยมาไปไกลแท้ <laughs>
<chuckles>
โอ้ยหนักไปหนาตัวนี้
เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งครับ
<laughs> เออ
เพราะว่าเพิ่นหนาอยู่ครับหลังนี่
หนานะครับ
เทน้ำลงบ่เหี่ยพู้นล่ะครับ
เออหลังเป็นผู้เลย
ครับผม
นะครับซึ่งบ่าวจูนเคยเห็นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เป็นสาวส่ำน้อยนะครับอ่างัวแม่นี่ งัวก็ตอนนั้นมาก็ประมาณจักเดือนเหรอหกเจ็ดเดือนเนาะ
แม่นครับ
หกเจ็ดเดือนนะครับตอนนี้ก็ซาวกว่าแล้ว
แม่นครับ
ซาวกว่าแล้วนะครับเนาะอ่าอาหารคนนี่เฮาใส่โปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับที่เฮาเลี้ยงงัวตอนนี้
ยี่สิบครับ เป็นของ เว้า เว้าชื่ออาหารได้หรือบ่ครับ
ได้ได้ครับบ่เป็นหยัง
สิบ่อั่น บ่มีลิข อั่น โฆษณาเพิ่นเนาะ ก็คือเป็นของลูกน้ำล่ะครับ
<laughs> อ๋อเพิ่นแฮ่งมัก
มันสิ
<laughs> บอกโลด
<chuckles>
<laughs> เป็นของลูกน้ำ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะอ่าทั้งนี้เนาะแม่นบ่
ครับ แม่นครับพ่อ
ทั้งเดียวทั้งเดียวกินเบิดคอกแม่น
พ่อ ก็มีสองถังครับแบ่งกัน
อ๋อ อ๋อแบ่ง
เพราะว่ามันจั่งสิทั่ว เพิ่นก็เทไว้นี่ล่ะครับ
ครับ
ยามมื้อแลงก็เกลี่ยให้มันกินเนาะครับ
อืม ตัวละประมาณสองโล
ครับผมต่อตัว
โอ้ เป็นคอกบ้านๆอยู่กลางทุ่งที่บ่มีบ่มีมุ้งเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีมุ้งเฮาบ่ย้านโรคไอ้ระบาดของงัวบ่ลำปี
คือช่วงเพิ่นลำปีหนักหนักก็กางอยู่ครับแต่กี้ แต่ว่าแต่เฮ็ดคอกใหม่เราก็บ่ทันได้กางครับ
อ๋อ
ก็คิดว่ามีโครงการอยู่ครับ
ครับ มีโครงการสิกางอยู่
แม่นครับ
แต่ว่าก็เฮาก็วัคซีนไว้ทุกตัวแม่นบ่
แม่นครับ ฉีดไว้ครบเบิดแล้วครับ
วัคซีนไว้ อ่าฉีดไว้ครบเบิดแล้วก็เลยมั่นใจนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเด้พี่น้องถึงแม้ว่าสิบ่ใส่เนาะอากาศเพิ่นถ่ายเทดี
แม่นครับ
นะครับก็สิแมงวันหลายแหน่นิดหนึ่ง
ครับ
เฮ็ดให้งัวเพิ่นได้สะบัดคอสะบัดคางเนาะเอ่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอ
แต่ว่าแต่กี้ช่วงเพิ่นเป็นหนักหนักนั่นอยู่นี่ก็บ่ ก็บ่เป็นเดะครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าก็ดูแลดีนะครับ
อื
แต่ว่าที่เพิ่นเป็นนั่นคือเพิ่นเอามาใหม่นะครับเพิ่นเป็นนำเจ้าของเดิมเพิ่น
ม อ๋อ มันเป็นมาแล้ว
ครับ
มันเป็นมาแล้วนะครับเนาะโอ้สุดยอดพี่น้องอ่าหญ้าที่เราปลูกนี่เราปลูกสายพันธุ์ใดครับเนี่ย
เป็นแพงโกลาครับปลูก
เป็นแพงโกลา
แม่นครับไร่นาผมก็ใส่หม้องงามงามนั่นล่ะครับ
อืม
มันจั่งงาม
ไร่นางามๆก็ใส่แพงโกลาเลย
<chuckles> แม่นครับ
บัดนี้ฮอดยามเฮ็ดนาไปเฮ็ดไปปลูกข้าวอยู่บ่บัดนี้
คิดว่าสิปล่อยไว้เลยครับ คิดว่าสิปล่อยเป็นปลูกหญ้าไปเลย
อ๋อ
มันจั่งเกี่ยวสำบายครับ คือจั่งแต่กี้คันเราบ่ได้ปลูกนี่
อืม
เราไปตัดเอานำคันแทนำหญ้านี่มันสิยู้ยากนะครับเฮ็ดยาก
ครับ
ก็เลยคุยกับพ่อว่า
อืม
เอาปลูกใส่ไร่งามงามเกี่ยวง่ายง่าย ยู้ล้อง่ายง่ายนะพ่อจั่งสำบายนะครับผมว่า
ไร่งามๆนี่คือไร่นางามๆหรือว่าไร่ที่ปลูกข้าวงามๆ
ไร่ที่ปลูกข้าวงามงามนั่นล่ะครับ <chuckles> หญ้าเราก็จั่งงามคือข้าวล่ะครับ เอาง่ายง่าย
<laughs> เสียสละให้ปลูกข้าวงามๆเลย
<chuckles> แม่นครับ
โอ้อันนี้เคิ้นว่าหยังฮึน้ำหนักไปทางเลี้ยงงัวหลายกว่าเฮ็ดข้าวเดะนี่แม่นบ่
<chuckles>
<laughs> เอ่อเสียสละนาที่ไร่งามๆมามาปลูกหญ้าเลย
ครับ
จักไร่ครับไร่นี่
สามไร่ครับแต่ว่าก็มีโครงการว่าสิขยายขึ้นไปอีกครับ
สามไร่
ทางโคกเพิ่นพู้นล่ะครับ
อืม
เพราะว่าปลูกข้าวเพิ่นก็สิบ่ได้ปานใดแนว
ทั้ง
แนวบาง บางเทื่อปีแล้งก็ได้เกี่ยวแต่เฟืองคือ
อืม
อั่น อ้ายมาเห็นปีกายนี่ล่ะครับ <chuckles>
<laughs> ได้เกี่ยวแต่เฟียงนะครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดพี่น้องนี่คือทิศทางการเฮ็ดการเกษตรเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีการเจาะบาดาล
แม่นครับ
แม่นบ่กำลังตั้งอันหยังก่อฮึบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์แม่นบ่
ตั้งขึ้นแท่นครับ ครับขึ้น กำลังสิขึ้นแท่นครับ
กำลังสิขึ้นแท่นโอ้ อ่า ต่อไปน้ำท่าเราก็สิอุดมสมบูรณ์
แม่นครับ
อืม อยู่กลางทุ่งกลางท่านี่ ดีเนาะ
ดีครับ อากาศดีครับ
อากาศดีเย็นสบายเบิดมื้อ อ่า
แม่นครับ
บ่ บ่ บ่มีหยังรบกวนพร้อมเนาะ
แม่นครับ
เสียงรถเสียงลาก็บ่มี งัวควายก็อยู่ด้วยความสบายอกสบายใจนะครับเนาะ บัดนี้นอกจากงัวแล้ว เป็นหยังเราคือ ไอ้ มาเลี้ยงควายนำ
ก็คือ เอ่อ คือคุมื้อนี้ก็ คันเว้าก็คือควายมาแรงเนาะครับเนาะ คันเราเห็น
ครับ
พ่อเพิ่นก็เลยสนใจ
อืม
เพิ่นก็เลยอยากเลี้ยง เห็นหมู่เลี้ยง อั่น งาม ควายงามงามครับ
ครับ อืม
ก็เลยคุยกันว่าเพิ่นว่าอยากได้ควายมาเลี้ยงจักตัว เริ่มแรกก็เลี้ยงมาตัวหนึ่งนั่นล่ะครับคือปีกายนี่
ครับ ตัวที่พี่จูนมาเห็นน่ะเนาะ
แม่นครับพอมาเลี้ยงแล้ว
ครับ
เอ้า มันได้กำไรดีคือกันตั่วหนิเพิ่นว่าครับ
<chuckles>
แนวแต่กี้อะบ่เคยเลี้ยงควายครับเลี้ยงตั้งแต่งัว
ครับ ครับ
แล้วซื้อมาเบิ่งอะ
อืม
แต่กี้เพิ่นก็คิดว่ามันสิเลี้ยงยากเนาะครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นต้องลงน้ำ เพิ่นผิวหนังแห้ง
ครับ
พอเอามาเลี้ยงเบิ่งอีหลีเพิ่นก็เลี้ยงง่ายนะครับ
ครับ
เพราะว่าข้อดีของควายนี่ผมคิดว่ามันกินหญ้านี่ เราคือเราเกี่ยวมาล้อหนึ่งนี่คือมันกินเบิดเลยเดะครับ
ครับ เพิ่นบ่เลือก
คัน คันแม่นครับ แต่ว่าคันแม่นงัวนี่มันก็สิเหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อื
คันสมมุติเราเกี่ยวมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ครับ
นั่นล่ะครับคือข้อดีเพิ่น
มัน
ข้อเสียเพิ่นก็สิ
พอดีเพิ่น
เราก็ได้รำลีรำไรนำเพิ่นเอาลงน้ำแหน่เนาะครับ แต่ว่า
<chuckles>
ก็เลยเพิ่นก็เลยวางโครง อ่า วางแผนได้ขุดหนองอีกนะครับเพิ่มก็เลยกลายเป็นว่าสบายเลยครับ
ครับ
เราก็เอาลงง่ายเนาะครับ
อืม ครับ ปล่อย ปล่อยปุ๊บเพิ่นก็ย่างลงหม้องเพิ่นเคยนอนเลย
แม่นครับ
อ
ตรงหนืองก็อยู่ตรงนั้นเลยครับ
ม
อยู่ข้างข้าง
อยู่ข้าง ๆบ่ไกล
ฟาร์มเรานี่ล่ะครับ ข้างคอกเรานี่ล่ะครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่ดีพี่น้อง สังเกตการกินของควายเนาะครับเนาะ
ครับ
ยามเพิ่นไปเล็มหญ้า เพิ่นสิล่าวเอาฮอด
แม่นครับ
ฮอดดินเลยเนาะ
แม่นครับ
อืม แต่ว่างัวเพิ่นสิกินเฉพาะปลายๆค่อยเล็มเอา
แม่น เพิ่นค่อยเล็มเนาะครับ
แต่ว่าควายนี่ห้าวเอาเลย
แม่นครับ
นะครับ บางหม้องบ่าวจูนเคยเห็นมุดน้ำกินพร้อมแม่นบ่ <laughs> เพิ่นบ่หินะครับ
แม่นครับ เพิ่นบ่หิเนาะ
อ่า ควายพัฒนาของเราที่มีตอนนี้มีสายพันธุ์ทางใดแหน่ครับนี่
อ่า ทั้งสายพันธุ์เนาะครับ
อืม มีโตของ ของไผเกาะรึ
ตัวนี้สิเป็นเจ้าสัวครับ
เอ่อ ลูกเจ้าสัว
อ่าลูกเจ้าสัวนะครับ
อืม ตัวแม่
แม่นครับ เพศแม่ซื้อมาใหม่
ครับ ซื้อมาใหม่ อายุเพิ่นจักเดือนแล้วครับนี่
อายุก็สิเข้าประมาณสองขวบครับ
ถึง สิเข้าสองขวบแล้ว
แม่นครับ
ทันได้ผสมเนาะ
แม่นครับเป็นแม่สาว
ทันได้ผสม อืมแล้วก็
คิดว่าสิบ่ผสมเพิ่นง่ายดอกครับ <chuckles> ให้เพิ่นโตใหญ่ใหญ่ซะก่อน
ครับ <chuckles> อ๋อ บ่ฟ้าว
ครับ บ่ฟ้าว
บ่ฟ้าว <laughs> เออ ให้ ให้แข้วเพิ่นมาซะก่อนเนาะ
ครับผม
อืม ผสมตอนนั้นแข้วออกผัดจิลำบากอีกเนาะ
ครับผม
อืม กินบ่ได้นะครับ แล้วก็มีตัวผู้นำ
แม่นครับ
มีตัวผู้นำ
ตัวผู้นี่ก็เอามาใหม่เป็นหมู่เพิ่นนะครับ
อ๋อ
จั่งว่าโตรุ่นราวคราวเดียวกันเลยครับ
ส่ำส่ำกันเลย
แม่นครับ
นะครับ คุมื้อราคาควายนี่แรงคักเนาะ
แม่นครับคุมื้อนี้ไปหาเบิ่งนำเพิ่น
อืม
ไปขอนำเพิ่นยากยากเดะครับ
แม่นบ่
<chuckles>
เออ
เพิ่นไปหาเพิ่นมื้อแบบผมว่ามีเงินก็ซื้อบ่ได้เนาะคุมื้อนี้เนาะ คันแม่นตัวงามงามแหน่
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นมีเงินก็ซื้อพอได้เพราะว่าเพิ่นขายเพิ่นบ่ขาย
ครับ ครับ
เพิ่นบ่ขายนะครับ
เพิ่น
โอ้ แล้วก็มีควายดอนนำ
แม่นครับ ควายดอน
อืม ควายดอนนี่เป็นแม่ลูกทั้งสามตัวเลยบ่ครับหรือว่าจั่งใด
แม่นครับ เพราะว่าซื้อมาแรกแรกนี่เพิ่นก็สิมีแม่กับเอื้อยเพิ่นนี่ล่ะครับ
อืม อ๋อ นี่แม่กับเอื้อย
ครับ
อ๋อ แล้วก็น้อยๆน่ะลูกเกิดใหม่บ่
ต้น น้อยน้อยนี่ก็คือเป็นลูกควายตัวแรกครับที่มาออกนำเจ้าของ เพราะว่าก็หัวแต่เลี้ยงเนาะครับ
อืม ครับ
เป็นลูกควายตัวแรกที่มาออกที่ได้เห็นเพิ่นออกนี่ล่ะครับ
อ๋อ ได้กินน่อง เป็นควายตัวแรกที่เราได้กินน่องเนาะ
<chuckles> ครับผม
เป็นดอนแบบดอนดอนเลยเนาะ
แม่นครับ
เออ ดำเฉพาะไอ้หน่วยตาเนาะ
แม่นครับ
นอกนั้นสีดอนเบิดเลยพี่น้อง สีควายเผือก
ครับสีขาวอมชมพูเลยครับ
นะครับ ขาวอมชมพูเลย ผิวพรรณดี
ครับผม
แต่ว่าก็ลงน้ำนำหมู่คือเก่าแม่นบ่
แม่นครับ ก็ลงคือกันครับ ก็
<laughs>
แบบหมู่ปกติเลยครับ แบบควายดำปกติเรานี่ล่ะครับ
ครับ อืม แบบนี้เปิดราคาบ่ครับถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ
อืม ตัวนี้เปิด เปิดเบิดครับ
เปิดเบิดเลย
ครับ คันสนใจก็โทรมาโลดครับ
อ๋อสุดยอด
<chuckles> มาคุยกัน
สุดยอดครับ
มาคุยเล่นนำกันก็ได้ครับบ่ยาก
ครับ อ่า หญ้าแพงโกลาที่เราตัดให้ ให้งัวให้ควายเรานี่ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งประมาณจักกิโลน้องเด่นรู้บ่
คันกะประมาณล้อหนึ่งนี่ เบิ่งจำนวนล้อก็ได้ครับ
อา
ผมมื้อละสองล้อนะครับส่ำนี้คือจั่งนี้หัวแต่เกี่ยวมาครับ
สองล้อนี่เนาะ อืม นี่ ล้อนี่ส่ำนี้เลย
แม่นครับ
อืมมื้อ
แต่ว่าก็สิบ่ได้มีแพงกะลาร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกครับ ก็สิมีหญ้าอื่นผสมแหน่
ครับ
แนวเราก็ปลูกช่วงปีใหม่อะนะครับ
อืม
เพิ่นยังขึ้นใหม่ใหม่
ก็แพงโกลาแหน่ หญ้า หญ้าหวายแหน่เนาะ
แม่นครับ
เออ ก็หญ้าที่งัว งัวควายกินทั้งนั้นแหละ
แม่นครับ มักแหละครับ
<laughs> เออ เพิ่นมักนะครับ ประมาณนี้ ใส่กะ กะ กะเซอเนาะ
แม่นครับ
กะเซอ โอ้ เทียบเป็นกิโลบ่ได้เลยเนาะ
แม่น
เออ เอาเป็น
มันสิได้ ซาวโลพู้นบ่จักครับ
จำนวน จำนวนนับเป็น เป็นกะเซอแล้วกันเนาะ
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> สองกะเซอต่อมื้อ
ครับผม
นะครับเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง อ่า อยู่นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่กลางทุ่งซึ่งบ้านโคกพระนี่ ส่วนมากเพิ่นสิมาอยู่ทุ่งเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเก เฮ็ดเกษตร
ครับผม
บางท่านก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บางท่านก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูก
ปลูกผักนะครับ
ปลูกผัก
ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่นนิยมขุดบ่อเนาะ
แม่นครับ
พลังงานแสงอาทิตย์ดูดน้ำขึ้นมาใช้อยู่กลางทุ่ง อยู่นี่ห่างจากบ้าน ห่างจากถาถนนหลักทางดำประมาณกิโลหนึ่งถึงบ่
ประมาณนั้นล่ะครับ
ประมาณโลหนึ่ง
ประมาณโลหนึ่งครับ
ครับ แต่ว่าไฟฟ้าฮอด
ฮอดครับ
อืม
เพิ่นใส่หลักมาให้ใหม่ใหม่สดสดเลยครับ <chuckles>
<laughs> ไฟฟ้าฮอดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่า เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาอยู่นี่บ่แม่น บ่แม่นครัวเดียวเนาะ
ครับ หลาย หลาย ไอ้ หลังคาเรือนอยู่ครับ
เป็นสิบบ่คิดว่า
ถึงครับ ถึง
ถึง เพราะว่าตาม ตามทางพี่น้อง บางเรือนบางหลังนี่ แบบบ้าน เขาเอิ้นหยังฮึ สไตล์ อ่า โมเดิร์นเนาะ
ครับผม
สไตล์โมเดิร์นเลยแบบงามๆเลยพี่น้องบ่นว่าบ้านนอกเรือนแบบอยู่กลางทุ่งกลางท่าบ่แม่นนะครับแสดงว่ามีแต่คนมีเงินมาอยู่
แม่นครับ <chuckles> ก็บ่ปานใดดอกครับ ก็พออยู่พอกินเนาะครับ
บ่ปานใด
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนบ้านเรานี่ล่ะครับ
ครับ เออปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ครับผม
นะครับเนาะแต่ว่าอยู่นี่ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็จังโทรมาเนาะอ่าประสานเอาว่าทางเข้าก็ลึกเด้พี่น้องถ้าบ่เคยมาคือมาบ่ถึงแน่นอน
ครับผม ครับ
นะครับพี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งงัวหรือว่าอยากมาแลกเปลี่ยนความคิดเนาะครับเนาะอ่ามาแบ่งปันงัวควายก็สามารถต่ออ่าต่อสายมาได้หาน้องเด่นเบอร์หยังฮึ
แม่นครับ มาคุยเล่นนำกันก็ได้ครับ
ครับเบอร์หยังน้องเด่น
เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดแปด สามสี่หก สี่หนึ่งสี่แปด นั่นล่ะครับ
ครับน้องเด่นนะครับเนาะอ่ามี Facebook บ่
เฟซผมบ่ครับมีอยู่ครับ
แม่นครับ ชื่อเฟซว่าหยังเนาะ
ก็ดวงเด่น สังขวัฒน์ D U A N G S
อ่าครับ
S A N G K S W A W A T ครับ ดวงเด่นสังขวัฒน์นั่นล่ะครับ
อู้ยาว ยาวเนาะแต่ว่าอ่านแล้วก็คือดวงเด่นสังขวัฒน์
ครับตามชื่อจริง ครับ
อ่าตัวนี้ตัวที่ขึ้นโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องทางไกลเนาะประทาเพิ่นบ่สะดวกโทรมาเบอร์โทรนี่
<chuckles> ครับ ครับผม
add ไลน์ได้บ่
เบอร์โทร add LINE ได้อยู่ครับ
อ่า add ไลน์ได้เลยเนาะอ่าประทาพี่น้อง
ครับผม
add อ่า add ไลน์เข้าไปนะครับอยากเบิ่งตัวนี้เป็นพิเศษอยากเบิ่งตัวนั้นอ่าชัดๆก็สามารถต่อมาได้นะครับต่อสายมาได้ประสานมาได้ทั้งทาง
แม่นครับ
Facebook ไลน์นะครับอนาคตคุณครูนะครับอ่าพ่อพิมพ์ของชาติเนาะ
ครับผม
ถ้าเพิ่นเอิ้นฮอด
แม่นครับเราก็อยู่ไร่อยู่นาเรานั่นล่ะครับ
ถ้าเพิ่นเอิ้น
คือจั่งตอนสอบ
ครับ
ยามคิดเวลาเครียดเครียดก็มาเล่นอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ อากาศเย็นเย็น
อืมครับเบิ่งไก่เบิ่งงัวเบิ่งควาย
ครับ
อ่าก็แสดงว่าหม้องนี้เป็นฐานอ่านหนังสือเลยแม่นบ่
แม่นครับบัดยามเครียดเครียดผมก็มานี่ล่ะครับ
โอ้
มาอยู่กับพ่อนั่นล่ะครับ <chuckles>
ครับ อื มดีครับดีๆๆอ่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็จั่งอ่าประสานมาทั้งถามอ่าสามช่องทางนะ
ครับ
ที่ให้ไปนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเด่นนะครับเนาะก็ใช้คำว่าอนาคตเนาะ
ครับ
ครูเด่น <laughs> หวังว่านะครับเนาะก็เป็นความหวังของเจ้าของพร้อมเนาะ
<chuckles> ครับผม ครับ
อ่าของคุณพ่อคุณแม่พร้อมนะครับมีลูกรับราชการนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องจากอ่าบอกง่ายซะว่าอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เป็นอาชีพเสริมแต่ว่าก็เฮ็ดให้เรามีเงินเรียนหนังสือเนาะอ่าบ่ถิ้มแน่นอน
ครับ แม่นครับ ครับ
บ่ถิ้มแน่นอน
คือ คือ คือจั่งช่วงคุมื้อนี้สมมุติว่าถ้าเราได้ไปอีหลีก็ ช่วงนี้พ่อ พ่อกับแม่เพิ่นก็ยังพอเฮ็ดได้ท่าเราอยู่เนาะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตผมก็คิดว่าก็สิกลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ล่ะครับ
ครับ ครับอ่าครับกลับมาเป็นครูแถวบ้านเรา
ครับ
ครับมาพัฒนาบ้านเจ้าของเนาะ
ครับ
นั่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็เป็นอาชีพที่ดีพี่น้องดีอีหลีเดะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเนาะอ่าพี่น้องบางท่านบอกว่างัวควายนี่มันดีเพราะว่าเรากำหนดราคาขายเอง
แม่น
อืมอยากขายส่ำใดก็ขายพี่น้องพอใจซื้อก็ซื้อแม่นบ่
ครับผม
อ่าในเรื่องของสายสายงัวอ่าสายงัวงามเนาะนะครับแต่ว่าคันสายขุนก็ชั่งกิโลขายเป็นเรื่องปกติ
ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดพี่น้องอ่ามื้อนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณอ่าน้องเด่นนะครับเป็นอย่างสูงที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับเบิ่งควายพร้อมเด้พี่น้องเพราะว่าควายเพิ่นงาม <laughs> สิบอกว่าเบิ่งสั้นๆบ่ได้เบิ่งงัวเบิ่งควายนำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้อ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องเด่นสวัสดีครับ